สวัสดีครับ Where are you?
CutiePie Concert
หรือ Cutie Love Fan Concert
โอ้โห คนเยอะมากตื่นเต้น
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
เกรงเลยครับตอนนี้
ก็เลย
ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
มาก
ก็ก่อนอื่นเลยครับก็วันนี้พวกเราชาว CutiePie ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่มีแฟนๆ แล้วก็
ครับ
ท่านผู้ใหญ่ทุกท่านมารับชมในวันนี้ครับ ก็ก็เป็นเวลาค่อนข้างที่จะนานแล้วเนาะที่เราไม่ได้มาแบบรวมตัวอะไรกันงานใหญ่ ๆ แบบนี้ครับ ใช่ที่ผ่านมาในหนึ่งปีที่ผ่านมาที่ตั้งแต่ซีรีส์จบไปเนี่ยเราก็มีไปจัด fan meeting
ครับ
ที่ต่างประเทศมาก็ค่อนข้างจะหลายที่แล้วครับ แต่ว่าเราไม่เคยมีโอกาสได้จัดที่ประเทศไทยเลย ซึ่งวันนี้นี่แหละครับที่เราได้จัดที่ประเทศไทยแล้วเป็นครั้งแรกเลย
รอมานานแสนนาน
แล้ว
นะครับผมซึ่ง
ถึงขนาดถึงขนาดเราจัดที่ไทยนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าพวกเรารู้มาว่ามี inter fan หลายคนมากๆนะครับผมที่ซื้อบัตรงานพวกเราแล้วก็บินมาเพื่อที่จะมาหาพวกเราทุกคนในวันนี้นะครับผม
ครับ
ใช่
So uh, to inter fans, thank you you guys. I know that many of you guys bought a ticket and you guys fly from your home country.
ดีครับเราต้องดีครับผมคน
หนูไม่มีใครรู้จักหนูอีกอะรู้จักกันทั่วโลกแล้วเนี่ยหนู
โอ้
worldwide แล้ว
สาธุ
มาทำไมก่อน
เอางี้
อ่ะ
ก็
ว่าแบบเรามีชาวต่างชาติมาดูกันเยอะนะแล้วก็มีหลากหลาย่
ใช
จากประเทศเลยแล้วก็ถ้างั้นเรามาลองแนะนำตัวกันในแต่ละภาษาไหม
อ่า
โอเคไหมครับเริ่มจากใครก่อนดีน้องนัทติวเตอร์
เริ่มจาก เออ
นัทนัทนัทติ๊กก่อน
ถ้าไหนๆแล้วก็
ฝั่งนู้นปะครับ
คนนี้ก่อนดีกว่า
ถ้าไม่มีใครเอาภาษาไทยจะพูดภาษาไทยแล้วนะ
งั้นเริ่มจาก เริ่มจากติวเตอร์แล้วกันครับ
แนะนำตัว
ใช่
อ่าติวเตอร์
โอเคครับ
ครับห้ามประเทศห้ามซ้ำกันนะภาษาห้ามซ้ำ
ประเทศห้ามซ้
ใช
นะ
เริ่มถูกแล้วเพราะ
่
แล้วผมชิงเอาประเทศไทยได้ได้
ว่า สีผมใหม่ก็เลยเริ่มก่อนเลย
พี่ซีก็สีใหม่นะ
ติวเตอร์ย้อมผมแต่เฮียแค่
เป็นไงบ้างครับกับสีผมใหม่ ชมเขาหน่อยครับชมเขาหน่อย ก็งานแรกเลยนะครับที่เปิดสีผมใหม่ ก็เอาเป็นภาษาไทยภาษาไทยได้ไหม
ภาษาไทยเหรอ ได้
ก็สวัสดีครับติวเตอร์นะครับ หรือว่าทิศเหนือนะครับ
ติวเตอร์รับบทเป็น
อ่ะเอาอีกภาษา
อ่า
อีกภาษาได้ไหม
อ่ะ
ได้สิครับ
แป๊บนะขออ่านแป๊บหนึ่งน่าจะไม่รอดพี่
ไม่รอดหรอไหนๆก็ไหนๆมองขนาดนั้นแล้วพูดมาเลยดีกว่า
ยากมาก Bonjour Je suis ติวเตอร์ อู้เหนือ Je suis content de vous voir tous
อ่า
อ่า อ่า
ไปหัวเราะเขาไม่ได้ยังไม่ถึงเรา
เรามีความพยายามไง อะไรนะครับ
หัวเราะใครไม่ได้ยังไม่ถึงที่เรา
ครับ
แฮม
こんばんは私はยิมですรับบทเป็นสินเสมอครับ
เอาไม่ต่อแล้วโอเคแค่นี้พอ
สวัสดีไงแนะนำภาษาไม่ใช่เหรอ
อืม
ใช่ไม่ซื้อนะครับ
ได้เฮีย
안녕하세요
보고 싶다
โอ้ my god รับบทเป็น เฮียเหลียงกิเลนหวังครับผมตาหนูแล้ว
ครับ
หนูเอาซาวไหม ขอซาวหน่อยครับ
โอ้
ฮะ
ชาวอะไรอ่ะ
อ้าว
ซาวเปิดตัวให้หนูไง
ไม่ต้องก็ได้ธรรมดาก็ได้
เปิดตัวNuNew ทั้งทีต้องยิ่งใหญ่สิ
ก็ปกติก็ได้
อ่า
เราไม่ค่อยไม่ค่อย dance เท่าไหร่เลยครับแต่แต่ไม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 ่เป็นไรนะครับไม่ไม่ผม
ไหนบอกไม่เป็นไร
เอาเอาพอแล้ว
ยังไม่ทันเริ่มเลยเนี่ย
แต่
เอาแล้วเหรอ
แต่ละซาวที่จัดมาให้นะครับ รู้เลยว่าเราเป็นคนไทย จังหวะสามช่ามาก
ครับครับแนะนำตัวดีกว่าครับสวัสดีครับNuNewครับรับบทเป็นหนูเกื้อครับ
เอ้าซ้ำซ้ำห้ามซ้ำสิครับ
แล้วก็ ภาษาจีนไง
อ๋อโอเค
ครับ大家好，我叫NuNew或者เกื้อ今天我很高兴很开心跟大家见面นะครับ
อ่า
อ่า
เราสองคนแล้วเหลือแค่เราสองคนแล้วยังไงดีครับ
ครับเราต้องไปต่อครับ อ่า
ได้ครับ
อ่า Hola Me llamo Max อ๋อครับทุกคนอ๋อ โอ P E Gracias.
อุ้ย โอ้ยทำไมเสียงคุณแบบชัดแจ๋วแบบสระคือแบบทุกคำคือดีมาก
น้องนัทเราต้องมั่นใจ
โอ้น้องนัทแบบตื่นเต้นไปหมดแล้วนะครับ ตาผมแล้วนะครับ เออ อ่า Xin chào Tôi tên là Nat Hoắc Khôn Yao Bạn có khỏe không? Rất vui được gặp anh ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเริ่มมาแล้วไปได้สวยใช่ไหมครับ
ครับ
เออ
เน้นสนุกครับ สนุกเปิดมาก็สนุกแล้ว
ใช่
อยากอยากถามทุกคนว่า ตอนนี้พวกเราถือว่าเปิดตัวมาดีไหมฮะ
ได้
ต่อเลยครับคุณหนูนิว มั่นใจ
ครับ
แรกของทุกวันนี้ครับ วันนี้ก็มา celebrate กัน
เย้
เย้ แต่ว่าก่อนอื่นเลยครับพวกเราจะมีคอนเสิร์ตในวันนี้ไม่ได้เลยครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าขาดท่านผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ ท่านเลยครับ
ครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณดูมันดิมาก ๆเลยครับ
ใช่
ที่จัดคอนเสิร์ตให้พวกเราในวันนี้นะครับ
อ่า
ดีก็ เออนิดนึงนะ <laughs> ก็ดูมันดิก็ทุ่มเททั้งแรงกายแล้วก็แรงใจมากๆเลยครับ พยายามทำให้ออกมาให้เต็มที่ที่สุดออกมาให้ดีที่สุดเลยครับ ใช่แล้วก็ขอบคุณพี่ออฟด้วยครับที่ เป็นป๊าป๊าของพวกเราครับ ใช่แล้วก็จัดงานที่ใหญ่แบบนี้
ครับ
ใช่ครับเป็นของขวัญให้ทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ อยากจะขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี ท่านสปอนเซอร์ทั้ง สี่ ท่านเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณที่สนับสนุนคอนเสิร์ตของพวกเรานะครับ ยังไงก็ ขอเสียงปรบมือให้ ท่านผู้ใหญ่สปอนเซอร์ทุกท่านได้ไหมครับ
ครับ
และที่สำคัญไปกว่านั้น ขาดไม่ได้เลย แฟนๆทุกคนในนี้นะครับผมพี่พายนะครับผม
อ่า
ครับ
อ่า
โอเคครับเมื่อกี้เราก็ร้องกันไปที่เรียบร้อยนะฮะ Love on Top กับ รักก็รักดีใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้ว มีคำถามแล้วกันก่อนที่เราจะไปโชว์ต่อไปนะฮะจริงๆวันนี้เราเตรียมโชว์กันมาเยอะมากเลยนะครับผมอันนี้ยังเขาเรียกว่าน้ำจิ้มยังเพิ่งแค่เริ่มต้นนะฮะต่อไปนะฮะแล้วก็จะเป็นโชว์ต่อไปแต่ก่อนอื่นนะขอถามนิดนึงดีกว่าจากการที่เราอยู่ด้วยกันมานานแล้วอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันมาปีกว่าสองปีสามปีถึงสี่ปีแล้วเนี่ยครับก็ อยากจะถามว่า คิดอะไรครับ ไม่มีพิรุธก็คิดอะไรอะ
อยากจะถามว่าหน้าตาเปลี่ยนไปไหม
อะไรนะครับ
ไม่เปลี่ยนเลยหล่อเหมือนเดิม
หล่อเหมือนเดิมเอ้า ผมนึกว่าคุณหล่อกว่าเดิมนะเนี่ย
สู้ไม่ได้จริงครับคุณ
อยากรู้ว่าสรรพนามที่เราเรียกกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับมีการมีใครมีแบบเปลี่ยนอะไรบ้างไหม
ไปยังไง
มีบ้างไหม
มีบ้างไหม
ฮะ เรียกว่าอะไรล่ะครับแฟน โอ้โห
จบเลย
เอ่อ
อ๋อมันมีต่อเหรอฮะ
อะไรครับอยากให้เรียกว่าอะไรนะครับ
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า
ฮะ
อยากให้ทุกคนน่ะ
ครับ
เรียกพวกเราว่าแฟนสักครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ไหมครับ จะเป็นการรบกวนไปไหมถ้าอยากให้ทุกคนช่วยกันเรียกพร้อมกันนะครับ
นะครับ
เป็นแฟนกันวันเดียวได้ไหมฮะ
ได้ไหมครับ
หรือว่าจะเป็นหลายวัน
อยากลองเป็นแฟนทุกคนจังเลยครับ
งั้นเราจะนับให้จังหวะทุกคนนะ
เอาเลยครับ
โอเคครับ
ทุกคนเรียกเรานะพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม
จ๋า
จ้า อีกทีไหมขออีกทีขออีกทีขออีกที
ไอ้ที่ก่อนที่เสียงเสียงไม่ค่อยดังเลย
สักทีดีกว่าครับ
ขออีกทีดีกว่าครับเดี๋ยวเอาเอาเอาหูออกกันดีกว่า
พร้อมยัง
อยากได้ยินชัดๆครับ
อ๋อโอเค
หนึ่งสองสาม
จ้า
จ้า
เรียกกันแบบนี้ก็ต้องแฟนจ๋าแล้ว
ต้องมา ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ คุณเหรียญ
หนูเกื้อ คุณเหรียญ คุณหนูเกื้อไปไหนแล้วเนี่ย เออ โอ้ยเป็นหัวหน้าซะเปล่าจะไปไหนมาไหนไม่เห็นบอกเดี๋ยวมาไล่ออกซะดีไหมเนี่ย อุ้ย สวัสดีครับ เอ่อมาทำอะไรกันครับเนี่ย มาทำอะไรกันครับ อ๋อ มาหาเฟยเหรอครับ ขอบคุณครับ ถ้าอย่างนั้น ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ CutiePie Concert แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมเฟย คนหล่อหาไม่ยากครับแต่ถ้าหาคนหล่อมากๆมีเฟยคนเดียวเลยครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะปกติผมจะทำพิธีกรก็มักจะมีสคริปต์ถือในมือ แต่คราวนี้ไม่มี ผมก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรด้วยนะฮะถูกส่งขึ้นไปบนเวทีในเวลาประมาณสิบนาทีเพื่อรอทุกท่านในการเปลี่ยนชุด งั้นเอางี้ละกัน ในเมื่อหัวหน้าเราไม่อยู่ แฟนหัวหน้าเราก็ไม่อยู่ เพื่อนของหัวหน้าเราก็ไม่อยู่ เพื่อนแฟนหัวหน้าเราก็ไม่อยู่ รวมถึง แฟนเพื่อน ผมเริ่มผมเริ่มงงสรรพนามแล้ว เอาเป็นว่าไหนๆเขาก็ไม่อยู่แล้วเอามอยดีไหมครับ อ่ะถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตเลยนะครับ ก่อนอื่นเลย เราจะต้องพูดถึงคนแรก เป็นน้องใหม่ ที่ณตอนนี้ถือว่าไม่ใหม่แล้ว คุณเหนือครับ ไหน ใครเป็นแฟนคลับคุณเหนือขอเสียงหน่อยครับ ในมุมมองของเฟย นะฮะที่ได้ทำงานร่วมด้วย เฟยรู้สึกว่า คุณเหนือนั้น จะหล่อ คุณเหนือนั้น จะน่ารัก คุณเหนือนั้นจะดูดี ผมว่าผมอธิบายไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเหนือคำบรรยายครับ คุณเหนือ หรือน้องติวเตอร์นั่นเองสำหรับผมผมเคยพูดหลายครั้งแล้ว เขาเป็นคนที่หล่อฟ้าประทานมากๆหล่อทุกมุม จนผมอิจฉา นะฮะ ต้องบอกแบบนี้นะครับวันแรกที่น้องติวเตอร์เข้ามาแล้วก็รู้จักกับพวกเรา น้องไม่พูดเลย ไม่พูดขนาดว่า ดูเหมือนไม่มีความสุขตอนอยู่กับพวกเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ให้เขาร้องเพลง คุณเชื่อไหมครับ ถึงก็ต้องขโมยไมค์ออกเพราะเขาร้องไม่หยุด นะฮะ น้องติวเตอร์นะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ วันแรกๆมาติ๋มๆดูตอนนี้สิครับผมเทาหล่อไหมครับ ติวเตอร์สำหรับผมหล่อมากนะฮะดังนั้นขอเสียงปรบมือให้ติวเตอร์ครับ คนถัดมาครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแน่นอนสินเสมอ หรือน้องมูยิม คนนี้เป็นคนที่ณวันแรกที่เข้ามาเรียกได้ว่าติวเตอร์พูดน้อยแค่ไหน ยิมพูดน้อยกว่าครับ เขาเป็นคนที่พูดน้อยมาก มากจน ไม่เคยพูดเลย ไม่เคยทักทายพวกผมเลย เข้ามาแบบเหมือนคนไม่รู้จักกัน ใช่ครับตอนนั้นเขายังไม่รู้จัก แต่คุณเชื่อไหมพอรู้จักแล้วปุ๊บเนี่ย พูดไม่หยุด และน้องเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติมากผมชื่นชอบน้องยิมมากๆนะครับเพราะว่า สำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนที่ต้องเล่นมุก ต้องแบบยิงมุกแต่แต่ยิมเนี่ย ไม่ต้องยิมไม่ต้อง แต่นั้นสำหรับผมนะครับน้องยิมเป็นน้องที่น่ารักมากๆขอเสียงปรบมือให้ยิมด้วยครับ คนถัดมา นั่นก็คือ น้องเล็กของบ้านดูมันดีครับ น้องนัทครับ สำหรับผมนะฮะน้องนัทจะเป็นคนที่ถ้าไม่ได้อยู่ใน part การทำงานน้องจะมี energy energy ที่ค่อนข้างราบเรียบ หรือสงบนิ่งเลยก็ว่าได้ ถ้าเป็นชีพจรก็คือเส้นตรง แต่คุณเชื่อไหม เมื่อไหร่ก็ตามที่สาม สอง หนึ่งทำงาน น้องนัทเป็นคนที่ entertain เก่ง จำสคริปต์แม่น พูดถึงลูกค้าได้ดี และผมพูดได้เลยว่าน้องคนนี้เก่งมากๆอนาคตไกลครับขอเสียงปรบมือให้น้องนัทด้วยครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมภูมิใจในตัวนัทคือ อันนี้ผมขอพูดต่างหากจากสคริปต์ที่ผมเตรียมมานะ น้องนัทเป็นคนที่มี มารยาทมากๆอันนี้ผมขอพูดเพิ่มเติมเพราะอะไรคุณเชื่อไหมครับตั้งแต่วันแรกที่น้องนัทเข้ามาในบ้านดูมันดิ น้องนัทเป็นคนที่ชอบเดินมากอดพี่ๆทุกคน น้องเป็นคน skinship มากๆตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ น้องนัทก็ยังกอดผมเหมือนเดิม และผมขอพูดได้เลยนะครับว่าผมเป็นคนที่มักจะไม่ค่อยกอดใครเท่าไหร่ แต่สำหรับน้องนัท ผมไม่มีกำแพงตรงนั้นเลยครับผมกอดน้องได้อย่างอบอุ่นครับขอเสียงปรบมือให้น้องนัทด้วยครับ นะฮะ คนถัดมาครับพูดถึงน้องนัทแล้วเนี่ยเรามาพูดถึงคนที่อายุใกล้สามสิบดีไหมครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณแม็กซ์ด้วยครับ คุณแม็กซ์ตลอดเวลาอันนี้เป็นความจริงผมไม่ไม่รู้ว่า บางท่านฟังอาจจะรับไม่ได้ แต่ตัวของผมผมคิดงี้มาเสมอ วันแรกที่เจอแม็กซ์ดูมันดิ ผมไม่เคยมองว่าเขาหล่อเลย ไม่เคยมองว่าเขาหล่อเลย จนมาถึงซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อวันที่เขาได้เป็นเฮียอี้แบบเต็มตัว ผมพูดได้เต็มปากเลยทำไมคนนี้มันหล่อจังวะ แต่น้อยกว่าเฟยหน่อยนึง หยอกนะฮะหยอกนะจริงๆผมต้องบอกว่าคุณแม็กซ์เนี่ยเป็นคนที่หล่อมาก จนไม่รู้อะไรแหละเขาไปทำอะไรมาไม่รู้ผมรู้สึกว่าทำไมผู้ชายคนนี้ดูมีเสน่ห์ขนาดนี้ และก็ไม่แปลกใจครับที่พวกคุณหลงเสน่ห์เขา คุณแม็กซ์เป็นคนที่มีความพยายามสูงเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมากอะไรที่ไม่ดีเขาเปลี่ยนอะไรที่เขาเคยเป็นเขาเปลี่ยนให้ดีขึ้นทุกอย่างทุกวันนี้เขาฟิตเนสกินอาหารคลีนตื่นเช้า ผมไม่เคยคิดเลยนะฮะว่าจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคนที่ชื่อว่าแม็ก แต่พูดได้เต็มปากเลยครับวันนี้คุณแม็กเขาเปลี่ยนไปแล้วด้วยวัยใกล้สามสิบ ดังนั้นผมอยากจะมอบเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแม็กครับ ที่ผมแซวนี่คือผมรักเขามากนะฮะผมถึงกล้าแซวนะครับ ถัดมาครับ หัวหน้าของผมเอง คุณซีพฤกษ์พานิช สำหรับผม คุณซีเป็นเหมือน จักรวาลหนึ่ง ที่มีแฟนคลับที่น่ารักรายล้อมเขาอยู่ แล้วผมเชื่อว่า สิ่งนี้ที่เขาเป็นทั้งๆที่เขามีชื่อเสียงมากขึ้นแล้วกว่าแต่ก่อนเขาไม่เคยเปลี่ยนไปเลยเขาน่ารักกับผมยังไงทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นอย่างนั้น เขายังเอ็นดูเขายังทักเราเหมือนเดิมเขายังคุยกับเราเหมือนเดิมทุกอย่าง สิ่งหนึ่งนะที่ผมอยากจะบอกคือ ผมคุยกับคุณแม็ก เดี๋ยวพวกคุณหัวเราะอะไรกันเนี่ย ใครแอบออกมา อ๋อ คุณเชื่อไหม ผมคุยเรื่องอดีต ปัจจุบันและก็อนาคตกับคุณซีบ่อยมาก บ่อยมากๆเรื่องการวางแผนชีวิตเรื่องการมองอนาคต แต่ผมยินดีกับพวกคุณด้วยนะครับ ผมยินดีกับพวกคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอนาคตของคุณซี มีพวกคุณอยู่ในนั้นนะครับ รวมถึงมีน้องNuNewอยู่ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณซีด้วยครับ และคนถัดมา แฟนเจ้านายผมเองครับ น้องNuNew น้องNuNewเป็นเหมือน เด็กมหัศจรรย์คนหนึ่ง คุณเชื่อไหมว่าผมทำพิธีกร กับคุณซีน้องNuNewผมทำมาครบทุกคนแล้ว ผมรู้สึกว่าน้องNuNewเนี่ยเป็นคนที่มี energy สูงมากๆเป็นคนที่น่ารัก วันแรกผมยอมรับเลยว่าผมไม่ได้สัมผัสในตัวน้องขนาดนั้นเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่คุณซีเดินมาตบไหล่ผมแล้วบอกว่าน้องคนนี้ดังแน่ ผมก็ไม่เถียงนะครับแต่ผมยังไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง จนวันที่ได้ทำงานร่วมกันบ่อยเข้าบ่อยเข้า คุณเคยเป็นไหมครับเวลาผมจะทานข้าว น้องนิวจะเดินบอกว่าพี่ปี้ทานอะไรหนูกินด้วย อันนี้แซวอันนี้แซว อันนี้แซว แต่น้องNuNewเป็นคนที่เป็นห่วงเป็นใย เป็นเด็กที่น่าเอ็นดู และผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับเรื่องของโอกาสในชีวิตคนผมเชื่อว่า คนเราเมื่อได้โอกาส และทำมันได้สำเร็จ เขาก็จะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นแต่ผมเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าการที่น้องNuNewมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่โอกาสเดียวครับ มันอยู่ที่ความสามารถและความพยายามของน้องเขาด้วยขอเสียงปรบมือให้น้องNuNewด้วยครับ สุดท้ายคนที่ผมจะพูดถึง ไม่พูดถึงเป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือเฟย นะฮะ นะครับ ขอพูดถึงตัวเองสักนิดนึงนะฮะ คุณอาจจะไม่เชื่อนะครับ พี่ออฟเคยมาติดต่อผม ให้รับบทเป็นเหรียญ ใช่ครับคุณไม่เชื่อผมก็ไม่เชื่อ ผมหยอกเล่นนะครับพี่ออฟมาติดต่อผมให้เล่นเป็นบทเฟย แล้วผมก็คิดในใจว่าเฟยเนี่ยมันคือตัวอะไรในเรื่องนี้ สิ่งแรกที่พี่ออฟบอกว่า เฟยคือคนขับรถ ผมคิดในหัวเลยว่าเอ้า โอ้ให้ผมไปเล่นเป็นคนขับรถเหรอแล้วมันจะมันจะดีเหรออะไรอย่างนี้ พี่ออฟบอกว่า มันเป็นคนขับรถที่ไม่ธรรมดานะป๊อปปี้ เพราะเขาเป็นทั้งเลขาเป็นทุกอย่างของคุณเหรียญเลยก็คืออยู่คู่กับคุณซีเลย ผมพูดตามตรงเลยนะ ถ้าไม่ใช่คุณซีผมก็ไม่เล่นนะเรื่องเนี้ย จริง แล้วผมก็เชื่ออย่างหนึ่งว่า ถ้าเลือกอะไรให้เราแล้วอ่ะเขามักจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เรา ผมเลยคิดว่าบทเฟย มันคือบทที่ใช่ตัวผมที่สุดแล้วครับ ขอเสียงปรบมือให้เฟยด้วยครับ วันนี้นะครับผมอยากจะขอบคุณ ครูไมค์ พี่พลอย คุณแบม ครูก้า และคุณพ่อของผมพี่ออฟครับ ขอเสียงปรบมือให้พวกเขาด้วยครับ มาถึงตรงนี้ ผม ไม่เคยเสียใจเลย ที่ผม มาหนึ่งซีนต่อหนึ่งตอน ผมไม่เคยเสียใจเลย ที่วันนี้ผมมารู้จักพวกคุณ ผมไม่เคยเสียใจเลย ที่ผมมีครอบครัวดูมันดิ และผมไม่เคยเสียใจเลย ที่ผมได้เป็นเฟยอย่างสมบูรณ์แบบ และวันนี้ครับ ผมจะมาร้องเพลง ไม่เคยครับ